เจ้าแม่กวนอิมค่ะ หลังจากที่เราได้ศึกษาแล้ว เราสรุปได้ว่า ความรู้ที่เราได้จากเจ้าแม่กวนอิมนั้นก็คือ 1. คนที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมจะเป็นคนที่พูดจาสุภาพไพเราะอ่อนหวานนะคะทำไมถึงต้องพูดจาไพเราะอ่อนหวานทำไมคะ เพราะคำพูดนี้เปรียบประดุจดังเป็นมีดเชือดเฉือนใจมนุษย์ซึ่งกันและกันเอง ไอ้โง่เหี้ยสัตว์เลวนะมึงอย่างเงี้ยเป็นต้น เวลาเพื่อนเราได้ยินเพื่อนอีกคนหนึ่งด่ามาปุ๊บเราจะรู้สึกยังไงคะโอ้ยตายแล้วเธอพูดอะไร อีขี้เร อีอัปลักษณ์อย่างเงี้ยเป็นต้นอีไม่ใช่คนอีผีหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเพื่อนเราก็โอ้ยตายแล้วฉันร้องห่มร้องไห้เป็นการฆ่าเพื่อนด้วยคำพูดของตัวเองดังนั้น เมื่อเรามีจิตที่เมตตาแล้วคำพูดก็จะต้องสวยงามนะคะอ่อนหวานนะคะด้วยเช่นกันนะคะ ดังนั้นคนที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมเลยอันดับแรกคือต้องมีสุภาษิตที่สองก็คือต้องมีความอดทนอดทนที่จะไม่กินสัตว์ใหญ่ไม่กินอาหารที่อร่อยนะคะเพราะว่าสัตว์ใหญ่เนี่ยหนึ่งในนั้นของวัวควายช้างม้าวัวควายคืออะไรคะคือเนื้อมนุษย์ เพราะพระพุทธเจ้าเคยกินเนื้อมนุษย์มาก่อนและพระพุทธเจ้าทรงสรุปว่าเนื้อมนุษย์เป็นเนื้อที่อร่อยที่สุด และหอมที่สุด เพราะพระองค์เคยกินมาแล้ว